เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เคยนอกใจมักจะกลับไปนอกใจซ้ำๆอีกครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะและมากกว่านี้อีกเพราะอะไรเนื่องจากการที่เขาอะค่ะครั้งหนึ่งเคยนอกใจกับเราไปมันทำให้เขาเนี่ยได้ถูกรับการกระตุ้นสารโดพามีนสารแห่งความหลงไหลแล้วก็สารแห่งความสุขค่ะซึ่งสารตัวนี้จะถูกกระตุ้นภายในจิตใจในปริมาณที่ค่อนข้างมากทำให้เขามีความสุขเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็มันเกิดสภาวะที่ทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารแห่งความสุขออกมาทีๆซ้ำๆและเป็นแรงกระตุ้นทำให้เขาอยากที่จะมี passion ทำสิ่งต่างๆได้มากกว่าคนปกติที่เขาเคยเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นคือการที่วันนี้เขากลับมาหาคุณและเขาไปนอกใจได้อีกครั้งที่สองครั้งที่สามเนื่องจากตัวเราเองก็ไม่ได้แก้ไขตัวเราตั้งแต่ต้นเหตุไม่ได้แก้ไขในเรื่องของข้อบกพร่องที่เป็นแรงผลักที่เผลอให้เขาอยากที่จะไปนอกใจบางทีคำพูดของเราเนี่ยแหละค่ะคำพูดเหน็บคำพูดติและบางทีก็เป็นคำพูดที่หยิบในเรื่องราวที่เขาผิดพลาดในอดีตมาพูดยกตัวอย่างซ้ำๆสิ่งนี้เป็นหนึ่งในหลายๆข้อที่เป็นแรงผลักดันให้เขาเนี่ยอยากจะไปหาพื้นที่สบายใจหาคนที่นั่งรับฟังเพราะการที่คุณยังมีพฤติกรรมที่ไม่เลิกลาต่อการที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะไปนอกใจเพิ่มเนี่ยมันทำให้คุณกลายเป็นชนวนและเป็นแรงสนับสนุนชั้นดีเลยที่ทำให้เขาอยากจะไปนอกใจซ้ำๆคุณจะโทษอีกฝ่ายก็ได้ค่ะว่ามันเป็นที่สันดานเขามันเป็นที่พฤติกรรมของเขาไม่เกี่ยวกับฉันแต่ถ้าใครลองใช้วิธีแบบนี้ก็คือการยับยั้งและหยุดพฤติกรรมสนับสนุนคุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาที่มีต่อตัวคุณวันนี้ไม่ได้ยากค่ะกับการที่คุณจะเป็นคนเดิมที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ปรับเปลี่ยนกายภาพหรือลักษณะอุปนิสัยบางอย่างที่ทำให้เขาไม่มีความสุขถ้าวันนี้เราออกมายอมรับค่ะว่าเราเองก็มีส่วนบกพร่องมีส่วนผิดมีส่วนกระตุ้นทำให้เขาอยากที่จะนอกใจจะทำให้เราเนี่ยแหละเป็นคนที่ได้เปรียบเป็นคนใหม่ใน part version ที่ดียิ่งขึ้นค่ะและสิ่งนี้แหละครูอ้อนำมาสอนลูกศิษย์หลายๆคนที่เจอปัญหาการนอกใจนอกกายเป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุค่ะไม่ใช่ที่ปลายเหตุไม่ใช่การติบ่นต่อว่าหรือไปโทษอีกฝ่ายหนึ่งแต่การที่เรากลับมาตระหนักว่าต้นเหตุที่แท้จริงของการที่เขาอยากไปมีคนอื่นเพราะอะไรและเราควรจะทำอะไรในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของภรรยาที่ดีที่ควรทำเพื่อดึงใจเขากลับมารักเรามากขึ้นเพื่อการครองชีวิตคู่อย่างมีความสุขราบรื่นค่ะในคลาสนี้นะคะครูอ้อสอนไว้ในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่าซึ่งจะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ตั้งแต่ต้นเหตุค่ะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้อย่างตรงจุดทำให้เรารู้ด้วยว่าเพราะอะไรที่ผ่านมาเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตคู่ของเราได้เลยครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ